สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ สี่สิบห้า นาทีกับ คิงบอล ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก่อนที่จะไปวิเคราะห์สกอร์ สี่สิบห้า นาทีกันในวันนี้นะครับ ผมขอสรุปผลงาน วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนก่อนนะครับ ผลงาน วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนนะฮะ ก็ยังกินเต็มกันเหมือนเดิมในกลุ่มของผมนะครับ ส่วนผลงานของพี่เสือในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ชนะกันเหมือนเดิมนะฮะ ใครสนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ ให้แอดไลน์มาเลยที่ แอท คิงบอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอดแล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูเช็คครับนะฮะ สปาร์ต้าปรากเปิดบ้านกันมาเยือนของบานิกออสตาวาเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับสถิติการพบกัน สิบ นัดหลังสุดของสปาร์ต้าปรากกับบานิกออสตาวาสถิติบอกว่าการันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป เจ็ด เกมจาก สิบ นัดหลังสุดที่เคยพบกัน สถิติเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้ว สปาร์ต้าปรากชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป หก เกมจาก สิบ นัดหลังสุด สถิติการเฝ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดของสปาร์ต้าปรากชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก แปด เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป หก เกมจาก สิบ นัดหลังสุดที่เคยเฝ้าบ้านนะครับ สถิติทีมเยือน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วบานิกออสตาวาชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หก เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป แปด เกมจาก สิบ นัดหลังสุด สถิติการออกไปเยือน เจ็ด นัดหลังสุดของบานิกออสตาวาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก ห้า เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป ห้า เกมเช่นกันจาก เจ็ด นัดหลังสุดที่เคยออกไปเยือนนะครับ ต่อไปมาดูประตูได้เสียของ สอง ทีมนี้กันบ้างนะครับสปาร์ต้าปรากแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิงประตูไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตูไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตู มี สี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่สองของตารางนะฮะ หก นัดล่าสุดยิงไป สิบห้า ประตู เสียไป หก ประตู เท่ากับว่าสปาร์ต้าปรากยิงประตูเฉลี่ย สองจุดห้า ประตูต่อนัด เสียประตู หนึ่ง ประตูต่อนัด ดูจากประตูได้เสียและสถิติของสปาร์ต้าปรากผมมองว่าทีมนี้มีเกมรุกที่จบสกอร์ได้ดีและเกมรับที่เล่นเข้าใจกันมากเลยเสียประตูน้อยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมพูดได้เลยว่าเรามี หนึ่ง ประตูเก็บไว้ในกระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูของบานิกออสตาวากันบ้างนะครับ บานิกออสตาวาแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ แปด ยิงประตูไปทั้งหมด สามสิบสอง ประตู เสียประตูไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู มี สามสิบสาม แต้มรั้งอันดับที่ เจ็ด ของตาราง หก นัดล่าสุดยิงไป สิบเอ็ด ประตู เสียไป แปด ประตู เท่ากับว่าบานิกออสตาวายิงประตูเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดสาม ประตูต่อนัดเสียประตู หนึ่งจุดสามสาม ประตูต่อนัด ดูจากประตูได้เสียและสถิติของบานิกออสตาวาผมมองว่าทีมนี้มีเกมรุกอยู่ในระดับปานกลางนะฮะ และก็เกมรับอยู่ในระดับเดียวกัน รักษามาตรฐานแบบนี้ได้ดี และมันทำให้ผมมองว่าเราจะมีอีกหนึ่งประตูจากทีมนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงคู่นี้เต็มเวลาเปิดมา สอง ลูกครึ่งควบ สาม จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ปัจจุบันราคาขยับลงมานิดหน่อยเหลือ สอง ลูกครึ่งควบ สาม จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ผู้ให้สปาร์ต้าปรากชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่สี่ ผู้เสมอจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ผู้ให้บานิกออสตาวาชนะจ่าย หกจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันราคาภูไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ ยังนิ่งๆนะฮะ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาหนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่ง ให้ทีมต่อชนะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้ทีมรองชนะจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปัจจุบันราคาขยับให้ความสำคัญกับทีมต่อเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลดความสำคัญทีมรองนิดหนึ่ง ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ให้ทีมต่อชนะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ทีมรองชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับจากราคาที่มันเปิดมาประมาณนี้นะครับ ผมมองได้ว่าทีมต่ออาจจะไม่สามารถชนะราคาไปได้ แต่ว่าทีมต่อมันจะเปิดเกมบุกใส่ทีมรองอย่างแน่นอน แต่ทีมรองก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ เมื่อเกมเปิดบอลรองก็จะมีโอกาสทำประตูได้เช่นกันนะครับ เพราะคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณไม่มีแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดในวันนี้ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรกสปาร์ตาปรากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ใครสนใจที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ ให้แอดไลน์มาเลยที่ แอท คิงบอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอดเข้ามาแล้วคุณจะได้มากกว่าแนวทางแน่นอนนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีอะไรอยากแนะนำผมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง King Ball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ วี พี ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ